เป็นศูนย์เลยค่ะเถอะ เป็นแบบมาให้มาเลย
ยายจ๋าหนูอยากเรียน
ไปเฮ็ดหยังล่ะลูกโทรศัพท์นั่น
อยู่โรงเรียนหนูเขาต้องส่งงานทางเฟซ หนูบ่มีคือเขาหนูก็เฮ็ดส่งครูบ่ได้เดะยาย
จั่งใดน้อยายสิมีเงินให้เนาะ บ้านเราแฮ่งทุกข์แฮ่งยากลูกเอ้ย
ตกลงยายสิบ่ให้แม่นบ่
แล้วยายบ่มีเงิน
โอ้ยจักแม่นหยังดอก ขอส่ำนี้บ่ได้ แล้วสิตำไปเฮ็ดหยังดอกสานั่น
มาแม่มาแม่ ตายนี่
เอ้า ไปบ่ ฮ้อนแดด โอ้โอ้โอ้แป๊บนึง
สาดซุมนี้เป็นสาดที่บ้านเราต่ำ เป็นลายที่สวยงาม เฮ็ดยาก บ่มีไผต่ำได้คือบ้านเรา ความตั้งใจของยายคือ อยากเก็บสาดซุมนี้ไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่ง เพราะยายก็บ่มีแรงต่ำต่อแล้ว
เออสิสั่งไว้
ยายยายผมเอาใครมาส่ง
มาแล้วบ่
ครับ
เศร้าบาทคือเก่าบ่
ครับผมก็เอาซ้ำเก่าหันละ มาซอยยายเนี่ยยายเป็นลม มาซอยยายเนี่ย ยายเป็นลม มาซอยยายเนี่ย มาเดี๋ยวนี้
พายาย
ไปเฮ็ดจั่งใดคือได้เป็นลมบ่กินข้าวกินน้ำซั้นบ่หรือ
โอ้ยยาย ยายก็เฮ็ดกับข้าว
เป็นจั่งใด
ก็เลยล้มเป็นลมลงวิ่ง
เออเอาเดี๋ยวสิวัดความดันให้เด้อค่ะเด้อ
อีหลาอีหลายายเจ้าเขาโรงพยาบาลยายจะเป็นลม
ป้านคือกล้าเฮ็ดน้ำกูอะ
มึงเฮ็ดกับกูแบบนี้บ่
คือน้ำ คือน้ำคานน่ะ
มึงอย่ามายุ่งกับกูมึงสิไปไสมึงก็ไป
กูไปก็ได้
บางเทื่อ เรามองหาสิ่งที่ขาด จนพลาดสิ่งที่ดี และบางเทื่อ ก็เฝ้าหาสิ่งที่ดี จนเฮ็ดให้สิ่งที่มี นั้นหายไป ยายจ๋า ต่อไปนี้หนูสัญญาว่า หนูสิสืบสานการต่ำสาดของยาย สิเฮ็ดให้บ้านเรากลับมาอยู่ดี มีความสุขคือเก่า